สวัสดีค่ะทุกคน เตยนะคะ วันนี้เตยจะมาเปิดดวง การเงินราศีเมษเดือนมกราคม 2569 แบบตรงๆตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ เดือนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า เงินของราศีเมษไม่กลางๆค่ะ มีสองทางชัดมาก ปังไปเลย หรือพังเพราะการตัดสินใจผิด เพราะดาวอังคารเจ้าเรือนของเมษเดินแรงทำมุมกับดาวพฤหัสและดาวราหู แปลว่าอะไร แปลว่า เงินมาเร็วใจร้อนเร็วใช้เร็ว ฝั่งปังเรื่องเงิน ถ้าเมษใช้เงินกับงานการต่อยอดการลงทุนที่คิดมาแล้วงานเสริมงานออนไลน์งานขาย เดือนนี้เงินเข้าไวมาก มีเกณฑ์ได้เงินก้อนหรือมีโอกาสทางการเงินที่คนอื่นมองไม่เห็น โดยเฉพาะเมษที่กล้าตัดสินใจกล้าลุยแต่ไม่ใช่ลุยแบบมั่ว เงินจะพุ่งแบบเห็นผลจริง แต่ฝั่งพังเรื่องเงินก็แรงไม่แพ้กันค่ะ ถ้าเมษใช้เงินตามอารมณ์เปย์เพราะอยากเอาชนะลงทุนเพราะคนยุหรือคิดว่าเดี๋ยวหาใหม่ได้ ระวังมากเพราะดาวราหูจะทำให้เงินรั่วแบบไม่รู้ตัวจ่ายไปแล้วถึงมานั่งเสียดาย เดือนนี้คำต้องห้ามของเมษคือ เอาไว้ก่อน ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวค่อยคิด สรุปการเงินเมษเดือนมกราคม 2569 ถ้าคิดก่อนใช้เท่ากับปัง ถ้าใช้อารมณ์เท่ากับพังเงินหาได้แต่เก็บยากคนที่วางแผนจะชนะคนที่รีบ ถ้าคุณเป็นเมษและอยากให้เงินเดือนนี้อยู่กับคุณนานๆ พิมพ์ว่าฉันจะคุมเงินไม่ให้เงินคุมฉัน ใต้คลิปนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามเตยไว้เพราะเดือนกุมภาพันธ์ดวงเงินของเมษจะเปลี่ยนเกมอีกครั้งค่ะ